สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุฟูจุครับ ตอนนี้ผมเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่มาจะกลับบ้านที่ อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ มาแวะ นี่ครับตะกี้ถามแม่ก้าว่า กาดมูเซอร์น้ำพุร้อน แม่ขะจานนะครับ นะครับ มาดู ร้านขายของครับ ของป่าของบ้านมีนะครับ นี่ครับมาดูครับดูสินค้าครับ มีพริกแห้งนะครับ มีพริกแห้ง อำเภอเวียงป่าเป้าเนาะนะครับ อยู่เขตอำเภอเวียงป่าเป้านะครับ อะโวคาโด อันนี้พันธุ์อย่างครับ
034
เรียนสิ แล้วนั่นก็
อันนั้นพื้นเมือง
ราคาเดียวกันไหม
อันนั้น3 โล 100อันนี้โลละ50 บาท
โอ้นี้โล50นะครับ อะโวคาโด นี่3 โล 100นะครับ3 โล 100นั่นโล50 บาทครับ มะม่วงสุกครับ มีน้ำผึ้ง นะครับลองเดินดูก่อนนะครับ บอกแม่กล้าก่อนนะครับดูก่อนดูก่อน โอ้ครับอะโวคาโดนี่ครับ งามขนาดนะครับ โอ้พริกแห้งครับพริกแห้งเยอะมากครับ กาดมูเซอร์น้ำพุร้อนแม่ขะจานแต่อยู่ในอำเภอเวียงป่าเป้านะครับ นี่ครับ ทางเส้นนี้ก็วิ่งไปจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับ ไปที่จังหวัดพะเยาครับแล้วก็มุ่งหน้าไปอำเภอภูซางนะครับ บ้านอยู่อำเภอภูซางเนอะครับ แวะกาดมูเซอร์ครับมาดูสินค้า ในตลาด นี่เป็นหอมอย่างครับนี่
นะ
นี่ครับ
หอมแขกค่ะ
หอมแขกเหรอครับ หอมแขกครับ เหมือนแค่หอมหัวใหญ่แต่มันเป็นหัวเล็กเนาะ หอมแขกหอมแขก โอ้หมกกันเยอะขนาด โอ้ครับเห็ดถอบเห็ดเพาะ <coughs> ขายยังไงครับ
140ค่ะพี่
140
ลิตรใหญ่เลย
ลิตรใหญ่เลย
ค่ะ
มาจากไหนนะครับเห็ดถอบนี่ครับ
บนดอยเนี่ยค่ะ
บนดอยบ้านเราเนี่ยนะ
บ้านเราค่ะ
นึกว่าบนดอยบ้านเขาบ้านเราอะ
บ้านเขาก็ใช่ค่ะ
อ๋อครับ140นี่มะม่วงอะไรนะครับนี่
มะม่วงกิมหงเจ้า
ขายยังไงครับ
โล20 บาท
120ขอจับเนาะ
จับได้ค่ะ
ไม่เคยเห็นนะครับ
อันนี้อร่อยค่ะ
นี่เป็นลูกดิบนะ
ดิบสุกก็กินได้
โอ้นี่ดิบผมนึกว่าสุกเนาะเห็นสีเหลืองๆนี่
ค่ะมันก็พันธุ์ของมันค่ะเป็นสีเหลือง
อ๋อสวยเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับมะม่วงอะไรนะครับ
มะม่วงกิมหงค่ะ
กิมหง
ค่ะ
ครับมะม่วงกิมหงครับผมแม่พี่น้องครับ นะครับบอกว่ามะม่วงกิมหง
ใช่ค่ะ
โลละ120ผมนึกว่าสุกบอกแต่เป็นลูกดิบอยู่นะครับ ลูกโตมากลูกนี่ ประมาณ8 ขีดนี่เนาะ
ประมาณโลก็มี
โลก็มีเนาะครับ ครับสินค้าแปลกๆนะครับ แต่ที่ไม่แปลกก็คือตัวนี้ครับไม่แปลกครับ ว่าหายากมาก <laughs> เห็ดถอบ ครับเราดูก่อนนะครับ
บ้านเรานี่แหละเวียงป่าเป้า เป้าที่อยู่ใกล้ๆ
โอ้นี่ก็เห็ดถอบครับเห็ดถอบ ขายยังไงครับแม่ครับ
50 บาท
เห็ดถอบนี่ เห็ดถอบขายยังไงครับ
130
130อะโวคาโดนะขนาดเนาะ ครับมาดูอะโวคาโด
นี่ สีไม่ค่อยเหลือง
นี่ครับ อะโวคาโดพัน
สีมาสวยเจ้า
โลละ50โอ้โหครับดูครับ หนึบมันอร่อยนะครับดู ครับอะโวคาโดนะครับ มาแควนนะครับมาแควน นี่มาแควนนะครับ นะครับมาดูร้านนี้ครับ อ่ะครับมาดูเห็ดถอบครับ
ขายขายแค่ตอมนี่ค่ะ
ฮะขายจะได้นี่
ฮะ
เกมซื้อเหรอ
250
ติดนี้150อ่ะ
นี่จ่าจัง
ถ้าเป็นรีบก็ลดได้เอา130ได้
บนนี้เป็นก๊อก
หนึ่งแก่
แกเลย นึกว่าเขาเลือกเขาได้
นี่มันคนละสุดนี่มาใหม่นี่เฮ็ดบ้านเฮา
นี่เห็ดบ้านเขาอันนี้เห็ดบ้านเขา
นี่เฮ็ดในห้องสอน เนี่ยนี่เฮ็ดบ้านเขา
<laughs> นี่เห็ดนี่แล้วครับ
นี่เฮ็ด
180
180อ๋อครับ
นี่
เออนี่แล้วเดี๋ยวก่อนนะครับ
นี่คือเฮ็ดเจ็ดแดงไหม140 4จานร้อย
เออนึกว่าเกี่ยวจะว่า140เนาะแต่เป็น4 จาน 100เนาะ <laughs>
4จานร้อย
เห็ดแดง น้ำผึ้งครับนี่น้ำผึ้งด้วยเนาะ
เท่าไหร่อันละเท่าไหร่ 180อันนี้180เหรอ
แอลเลยเจ้าแอล
นี่ครับก็มีพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางจาก ถนนเส้นนี้ครับจากจังหวัดเชียงใหม่มานะครับ ก็มาแวะที่กาดมูเซอร์ น้ำพุร้อน อยู่ น้ำพุร้อนแม่ขะจานครับแต่อยู่เวียงป่าเป้านะครับ นี่เป็นทัวร์ก็ครับแม่กล้าครับ
เอา
ถั่วอะไรครับ
ค่ะถั่วแขกค่ะ
อ๋อถั่วแขกครับถุงละ20 บาท
เอาไปผัดอร่อยค่ะ
อ๋อครับถั่วแขกครับโอ้สินค้าพื้นเมืองเยอะครับ มาแควน แกนพักของป้อมครับ
เนี่ยนอน
อ๋อ <laughs> หน่อที่บ้านมีอยู่ครับ ครับเดี๋ยวดูครับ ช่วงนี้ก็คนเงียบๆนะครับ เงียบๆนิดนึงนะครับ โอ้นี่มาไฟยังมีอยู่ครับเนาะ มาไฟ ยังมีอยู่ครับ นี่ก็เป็นทั่วแขกเหมือนกันนะครับ
เอ้ย ไปเห็นว่า
ยายเอายังแหม เอาเห็ดถอบ เห็ดถอบเห็ดถอบ เห็ดถอบตรงนี้ก็มีนะครับ
ยายเพชร
เก็บลงมาก่อน บอกเก็บลงมา
ยายเอากี่ลิตร
บ่เดี๋ยวก่อนห้องเก็บเก็บถุงตังนี่
นะครับเห็ดถอบออกครับ
อะไรนะ
อันนี้กิโลเท่าไหร่
20 บาทเจ้า
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ ผมจะเดินทางกลับจังหวัด จะเดินทางกลับจังหวัดพะเยาอำเภอ มุ่งหน้าไปอำเภอภูซางนะครับ บ้านของผมนะครับ ตลาดมูเซอร์ ก็เป็นหน้าตาจี้นะครับ ปะกันคลิปใหม่เนอะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แป้งถึง ใช่ปะ